สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง First Class Living กับ Ice อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่นาจอมเทียนพัทยาค่ะ และหมู่บ้านที่ไอซ์จะพาไปชมวันนี้นะคะ ก็ชื่อว่าหมู่บ้าน View Talay Marina นั่นเองค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะ ความพิเศษของเขาก็คือมีมารีนาเป็นของตัวเอง ถ้าเกิดว่าใครมีเรือนะคะ เขาก็ทำที่ลงเรือไว้ให้ในหมู่บ้านเลยไม่ต้องออกไปไกลนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็ยังมีสนามเทนนิสให้ด้วยนะคะ หมู่บ้านนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ออกแบบมาเป็นสไตล์ไทยอลังการนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามองไปทางข้างหลังเนี่ยก็อลังการสมชื่อจริงๆค่ะ ส่วนบ้านหลังที่ไอซ์จะพาไปชมในวันนี้นะคะ ก็จะมีขนาด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำค่ะ เป็นบ้าน สอง ชั้นนะคะ มีสระว่ายน้ำในตัว แล้วก็มีสวนขนาดใหญ่ บ้านเนี่ยสร้างอยู่บนพื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางวานะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ เขาก็ตั้งอยู่ใกล้กับร้านอาหารชื่อดังหลายร้านเลยค่ะ ในโซนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Glass House ค่ะ Cave นะคะ แล้วก็จะมีตัว Bacco Beach ค่ะ แล้วก็ Alexa Beach Club นะคะ ตรงนี้ค่ะเดินทางก็สะดวกนะคะ ไม่ว่าจะไปสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ใกล้ๆกับสวนนงนุชค่ะ หรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ย่านนาจอมเทียนนะคะ เรียกได้ว่า location ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะสวยงามอลังการขนาดไหนนะคะ ตามไอซ์มาเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามาภายในบริเวณบ้านค่ะ เราก็จะพบเจอกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะมีโซนที่ตื้นแล้วก็ลึกนะคะ ซึ่งโซนที่ตื้นๆเนี่ยก็จะเขาก็จะให้ระบบจากุซซี่มาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นระบบ bubble pool นั่นเอง ส่วนสระว่ายน้ำบริเวณรอบๆนะคะ เขาก็ทำเป็นสไตล์ไทยค่ะ รวมไปถึงต้นไม้สีเขียวๆบริเวณรอบสวนรอบสระว่ายน้ำนะคะ ทำให้ดูสบายตาแล้วก็ผ่อนคลายมากๆทีเดียวค่ะ จากโซนสระว่ายน้ำนะคะ ก็มาถึงตรงศาลาข้างสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้ก็นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ค่ะ นั่งดูสมมุติว่าเรามีลูกหลานนะคะ เราก็นั่งตรงนี้นะคะ ดูลูกหลานเราเล่นน้ำสบายๆ หรือจะลงไปแช่จากุซซี่ก็ได้ หรือจะไปเดินรอบๆบริเวณบ้านนะคะ ซึ่งก็เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่สีเขียวสบายตามากๆทีเดียวค่ะ และในขณะนี้ค่ะ เราก็เข้ามาอยู่ภายในบริเวณสวนบริเวณสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไอ้ขอพาเข้าไปชมการตกแต่ง แล้วก็สไตล์ไทยอลังการนะคะ ที่สวยงามมากๆเลย อยากจะให้ทุกคนได้เห็นด้วยกันค่ะ งั้นตามไอ้เข้ามาเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็เป็นบ้าน สอง ชั้นค่ะ สร้างขึ้นในสไตล์ไทยอลังการนะคะ รวมไปถึงการตกแต่งภายในตัวบ้านก็เป็นสไตล์ไทยแท้ๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บ้าน สอง ชั้นหลังนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำด้วยกันนะคะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นพื้นที่สำหรับแชร์กันทั้งหมดเลย ก็จะมี living room นะคะ ห้องรับประทานอาหารแล้วก็ห้องครัว เดี๋ยวเราเข้ามาดูบริเวณ living room กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างตรงนี้ค่ะ พื้นที่เนี่ยใหญ่มากๆ ใหญ่โตโอโถงนะคะ เพดานสูงแล้วก็กระจกรอบด้าน เราจะสามารถมองเห็นได้เลยว่ากระจกรอบบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอ้ปิดม่านไว้อยู่ เพราะว่าแสงข้างนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะจ้านะคะ เราปิดม่านไว้ทุกคนจะได้เห็นบริเวณตัวบ้านได้อย่างชัดเจนนะคะ พอจากตรงนี้มาค่ะ เราก็จะมีเห็นนี่เลยสวยมากๆนะคะ ตู้บานนี้ค่ะ ก็จะเป็นสไตล์ไทยกึ่งสไตล์จีนนะคะ ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น antique เฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะสำหรับตรงนี้นะคะ จากโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็ทะลุเข้ามาถึงโซนรับประทานอาหารค่ะ ตรงนี้จะเป็นเซตโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ หก ที่นั่งนะคะ เขาจัดไว้ให้ แต่พื้นที่บริเวณนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอะเตรียมไว้เพื่อรับแขกมากกว่านี้นะคะ มากกว่า หก ที่นั่งก็ทำได้ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยบริเวณกว้างขวางมากๆ ไอคิดว่าตรงนี้เนี่ยถ้ารับได้สูงสุดนะ ใส่โต๊ะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย น่าจะได้ถึง สิบสอง คนเลยนะคะ นั่งกันสบายๆเลย ติดกันกับโซนของห้องรับประทานอาหารนะคะ เราก็เข้ามาโซนที่เป็นห้องครัวค่ะ โซนห้องครัวตรงนี้นะคะ เขาก็จะทำตรงนี้ไว้ให้นะคะ เป็น breakfast bar นะคะ แล้วก็ทำตกแต่งด้วยหินแกรนิตสีดำ รวมไปถึงตรงนี้ค่ะ ที่เป็นบานตู้นะคะ เซตครัวเนี่ยเขาให้มาเป็นสีขาวออกครีมครีมนะคะ เข้ากันได้ดีมากๆ ดูสะอาดตานะคะ ตรงนี้แล้วก็มีหน้าต่างที่เราสามารถเปิดออกไปนะคะ มองเห็นต้นไม้ของเราที่อยู่ทางด้านนอกบริเวณบ้านได้นะคะตรงนี้เขาก็มีโอ้ยนี่ เครื่องล้างจานทุกคนเขามีเครื่องล้างจานมาไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นยี่ห้อซีเมนส์ อันนี้มีอันนี้ก็ซีเมนส์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตาทำอาหาร hood ดูดควัน ตรงนี้จะมี built-in microwave oven นะคะ ให้ด้วย อันนี้ oven อันนี้ microwave นะคะ ทางด้านบน แล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยไอชอบมากก็คือจะเป็น pantry นะคะ ที่เอาไว้เก็บพวกแบบอาหารแห้งหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นนะในครัวของของบ้านที่เราไปดูกันผ่านๆมานะคะ แล้วก็ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็น side by side นะคะ บริเวณห้องครัวเนี่ยกว้างขวางมากๆ สีสันสบายตานะคะ แล้วก็ทุกอย่างคืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้ของ Siemens ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวตรงถัดจากตรงนี้เนี่ยข้างล่างมีห้องน้ำหนึ่งห้องอยู่ทางด้านนี้นะคะ นี่ จากโซนของชั้นหนึ่งนะคะ ขึ้นบันไดไม้มะค่าสีแดงสวยๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราก็จะพบเจอกับห้องนอนที่หนึ่งค่ะ ห้องนอนที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ห้องนอนนี้ มีเตียงหกฟุตให้นะคะ แล้วก็มีเตียงสี่เสาให้แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นที่นั่ง คือเข้ามานั่งในห้องนี้แล้วเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนเราอยู่บ้าน แต่เป็นความรู้สึกเหมือนเวลาเราไปพักรีสอร์ทแบบรีสอร์ทสไตล์ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นแบบโรงแรมห้าดาวอะไรแนวๆนั้นนะคะ ให้ความรู้สึกสบายขนาดนั้นเลยนะคะ เพราะว่าห้องนอนนี้เนี่ยกว้างมากๆ แล้วก็มีระเบียงใหญ่เป็นของตัวเองทั้งสองด้านเลยค่ะ มีทั้งระเบียงทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ระเบียงที่มองออกไปเห็นสระว่ายน้ำส่วนตัวของบ้านนี้ทางด้านนี้ด้วยค่ะ พอเราขึ้นบันไดมาอีก step หนึ่งนะคะ เราก็จะมาเจอกับห้องนอนอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนที่มีขนาดเล็กที่สุดในบ้านหลังนี้นะคะ ตรงนี้เขาเตรียมเตียงไว้ให้สองเตียง เป็นเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตค่ะ แล้วก็มีชั้นวางทีวีที่เป็นสไตล์ไทยโบราณอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ใส่ของได้ด้วยทางด้านล่าง แล้วก็ทางด้านขวามือของไอ้ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวตู้เสื้อผ้านะคะ ที่สามารถจุเสื้อผ้าได้เยอะทีเดียว ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของห้องนี้ค่ะ จากบริเวณของห้องนอนทั้งสองห้องนะคะที่ผ่านมา เราก็จะเข้ามาสู่โซนที่เป็น foyer ที่จะเดินเข้าไปในห้องนอน Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้นะคะก็สามารถทำเป็นห้องพระหรือว่าจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ ซึ่งก็มีพื้นที่กว้างใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว จากห้องตรงนี้ค่ะก็จะติดอยู่ติดกับห้องนอน Master Bedroom นะคะ ห้องนอน Master Bedroom เนี่ยค่ะ พอเราเปิดเข้ามาแล้วเราก็จะรู้สึกถึงเลยถึงความสูงของเพดานนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยดูจากตาเปล่าแล้วเนี่ยน่าจะสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรได้เลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมมีเตียงสี่เสานะคะ แล้วก็ที่นอน หก ฟุต แล้วก็มีที่นั่งปลายเตียงให้ ตรงนี้ยังมีโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ให้อีกหนึ่งเซตนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะสำหรับเป็นเซตนั่งเอาไว้นั่งพักผ่อนสำหรับในห้องนี้ค่ะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยเวลาเรามองไปรอบๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นสีเขียวจากทุกด้านเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยเขาได้มีการปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ให้นะคะ ก็สบายตาทีเดียว จากตรงนี้นะคะก็สามารถเปิดประตูออกไปค่ะ ตรงระเบียงนะคะ ไปมองไปเห็นสระว่ายน้ำในตัวบ้านของเราได้ค่ะ ทุกคนคะ และห้องนี้นะคะก็ยังมีห้องแต่งตัวค่ะ walk-in closet แล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถจุเสื้อผ้าได้เยอะมากๆค่ะ ทางด้านขวามือของไอซ์ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ walk-in closet ใส่เสื้อผ้าได้เต็มหมดเลย เขาทำราวไว้ให้เต็มตู้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่กระจกเต็มบานค่ะ แล้วทางด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องน้ำ master bedroom ค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้นะคะก็จะมีอ่างจากุซี่ค่ะ ไว้ให้อีกหนึ่งอ่างนะคะ แล้วก็ทางด้านตรงนี้ก็จะเป็น shower ข้างหลังก็จะเป็น sink สองหัวนะคะ His and Her แล้วก็มีห้องน้ำทางด้านนู้นค่ะ จากบริเวณที่ติดกับโซนสระว่ายน้ำและสวนภายนอกบ้านนะคะ ทางด้านนี้ค่ะก็เป็นโรงจอดรถนะคะ ที่มีประตูอัตโนมัติ จอดรถได้สูงสุดถึง สี่ คันนะคะ แล้วทางด้านซ้ายที่ออกไปจากตรงนี้ค่ะ นอกจากจะมีบริเวณที่เอาไว้ให้เก็บของอุปกรณ์ต่างๆแล้วค่ะ ก็ยังทะลุไปถึงห้อง maid นะคะ ซึ่งห้อง maid เองเนี่ยก็มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือการทัวร์บ้านทั้งหมดของวันนี้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะว่าอยู่ในโครงการ View Talay Marina นะคะ โซนนาจอมเทียนค่ะ ซึ่งห่างจากทะเลเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ พื้นที่บริเวณบ้านเนี่ยทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางวาค่ะ แล้วก็ในตัวบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สามร้อย ตารางเมตร เรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ทีเดียวค่ะ ข้างในนะคะก็ตกแต่งเป็นสไตล์ไทยอลังการค่ะ อลังการสมชื่อจริงๆนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะสระว่ายน้ำด้านหลังนะคะ ก็ทำให้ได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ สบายๆ แล้วก็บริเวณบ้านก็เป็น มีสีเขียวนะคะ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะ นอกจากจะอยู่ในบริเวณบ้านแล้วนะคะ ในโครงการเขาก็ยังมีต้นไม้ใหญ่เต็มโครงการไปหมดเลยค่ะทุกคน เรียกได้ว่าโครงการนี้บ้านหลังนี้นะคะ คุ้มค่าสุดๆไปเลยค่ะ ราคาเพียงแค่ ยี่สิบสอง ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ย ยี่สิบสอง ล้านบาทสำหรับบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้นะคะ พื้นที่เยอะขนาดนี้มีสระว่ายน้ำส่วนตัว แล้วก็ใกล้ทะเลเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะท่านใดค่ะที่อยากจะนัดเข้าชมบ้านนะคะ หรืออยากจะติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ทางทีมงาน First Class Living ยินดีตอบคำถามทุกท่านเลยค่ะ สำหรับครั้งหน้านะคะ ไอซ์จะพาไปชมบ้านที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ